นี่ครับ สวัสดีครับ ผมบ่าวหนองครับเมื่อนี้อ้ายคำมอดครับอ้ายคำมอดเพิ่นมาไหว้ศาลแม่ฮันนี่ครับเมื่อนี้เพิ่นสิมาเล่นอยู่แถวศรีสะเกษครับผม แล้วเพิ่นก็มาไหว้ศาลแม่ฮันนี่ครับผม เพิ่นมาไหว้ศาลแม่ฮันนี่เพิ่นก็สิมาขอโชคกับแม่เนาะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งเมษาหกเจ็ดครับผมเพิ่นก็เลยว่าไหว้ขอโชคกับแม่เพิ่นก่อนเพิ่นสิไปแสดงครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับว่ามื้อนี้เลขปิงปองของเพิ่นจับสิเป็นตัวใดแล้วก็บ่บ่แน่ใจว่าเพิ่นสิจุดธูปบ่นะครับเด้อแต่ว่าคงจะจับแต่ลูกปิงปองนะครับเนาะอ้ายคำมอดครับบ่ถือเนื้อถือโตครับ เป็นกันเองแฮงไงวะเป็นกันเองแฮงบ่ถือเนื้อถือโตเลยนั่นแหละครับ ถึงเพิ่นสิดังซ้ำใดเพิ่นก็บ่เคยถือเนื้อถือบ่เคยถือเนื้อถือโตนะครับเนาะเป็นกันเองเพิ่นก็ทักทาย
มาได้หน่อยว่าเขาห้องกันมาเอื้อย
ทักทายกันหลายคนครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งเลขของอ้ายคำมอดนำกันครับงวดวันที่หนึ่งเมษาหกเจ็ดครับผมสาธุสาธุเดี๋ยวไปลุ้นโชคนำกันว่าเพิ่นสิได้เลขตัวใดเลขปิงปองสิเป็นตัวใดหรือสิเป็นเลขธูปตัวใดหรือเพิ่นสิจับตัวใดบ่เนาะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ เปลี่ยนกันไหวเปลี่ยนกันทายครับผม
วางน้ำก่อนแล้วค่อยมาจุด
คนก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆครับผม คนก็มาเรื่อยๆเนาะครับเนาะหลายคนก็มาขอโชคขอพรแล้วก็เรื่องการเรื่องงานครับผมหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเนาะอ้ายคำมอดเพิ่นก็สิไปทำการแสดงครับมื้อนี้อยู่ศรีสะเกษเนาะมื้อนี้เพิ่นแสดงอยู่ศรีสะเกษครับเพิ่นก็เลยแวะมาไหว้ศาลแม่ครับเพิ่นก็ยังเคารพในตัวแม่ฮันนี่คือกันครับผมนะครับคนเพิ่นสิดังเพิ่นก็ยังบ่ลืมโตเนาะครับเนาะ
มาทางแม่พี่นะมันฮ้อน
ครับ เบิ่งเลขปิงปองกันครับ
หลักร้อยไม่ยังนี่อันนี้คือยังนี่
ศูนย์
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 อันนี้คือศูนย์อีกตัวหนึ่ง
ศูนย์ห้า
ห้า
ศูนย์ห้าศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
ห้าสามก็บ่ซ้อตายกันไหนอยู่วันตายไหนกันไหนพี่
พร้อมกันคนเดียวกัน
ได้ตัวใดครับว่าหัน
แอน
ศูนย์ห้าสามมันบ่
ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
จ้า
ศูนย์ห้าสามครับเมื่อกี้ศูนย์ห้าสาม
เสร็จแล้ว
ศูนย์ห้าสามเดี๋ยวไปเบิ่งเลขของอ้ายคำมอดกันนะครับเนาะว่ามื้อนี้ของอ้ายคำมอดเพิ่นสิเป็นตัวใดของเพิ่นได้ศูนย์ห้าสามครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งของอ้ายคำมอดต่อครับผม
อันนั้นครับมาขอส่งมาสี สาวน้อยเพชรบ้านแพง ตั้งเราเราเรา มาถวายพระแม่ฮันนี่ ขอโชคโชคเลขลาภครับ วันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเลขตัวใดครับพี่น้อง การมากครั้งนี้การ อยู่ดีมีสุขมีชีวิตครอบครัวชีวิตการงานหรือว่าหลายๆแบบสิ่งที่มี ว่า ของสลาก ปั้น สาธุ ขอเบิกสุขทางเป็นขอบคุณวาสนาสาร ในโชคในการมาครั้งนี้ โชค เอาคนนะครับ
ขออนุญาตถ่ายคลิปในอยเด้ออ้ายเด้อ ครับอ้ายคำมอดครับ คำมอดพรคุณเดชครับผมกำลังสิจับ ลูกปิงปองนะครับเนาะ เดี๋ยวจังไปเบิ่งน้ำกันครับ
เป็นคณะหมอลำ
นะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งเลขไอ้คำมอดน้ำกันครับผม
นี่บนเรื่องหนึ่งศูนย์เก้าเลขล่างเจ็ดเจ็ด เพราะว่า
ครับเลขไอ้คำมอดครับ หนึ่งศูนย์เก้าแล้วก็เจ็ดเจ็ดครับผมหนึ่งศูนย์เก้าแล้วก็เจ็ดเจ็ดครับ ไอ้คำมอดครับผม ไอ้คำมอด เพชรบ้านแพงครับผม เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันเนาะครับเนาะบ่แน่ได้ครับเจ็ดเจ็ดอาจสิมาก็ได้นะครับเนาะเลขเบิ้ล แต่เพิ่นไหวแม่อยู่เนาะครับเนาะ ครับไอ้คำมอดเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ครับ หนึ่งศูนย์เก้ากับเจ็ดเจ็ดครับผม หนึ่งศูนย์เก้ากับเจ็ดเจ็ด เลขเพิ่นจับลูกปิงปองครับอยู่ศาลแม่ฮันนี่นะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ดครับผม งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ด หนึ่งศูนย์เก้ากับเจ็ดเจ็ดครับผม
โอนก็ได้เด้ค่ะ
แต่ว่ามัน เยอะแล้ว มาเรื่อยๆ
ได้ครับ
ครับ
สวัสดีครับไอ้คำมอด
เอาเดินทางกันครับผมสวัสดีครับ
มื้อนี้มื้อนี้เดี๋ยวให้เว้านำแน่คำหนึ่งมื้อนี้สิไปเรียนทางใดไอ้
ไปเล่นในอุทุมพร แต่ผมไม่รู้ว่าบ้านนี้ยัง
อุทุมพร อืม
จำไม่ได้ โอ้บ้านย่างบ้านย่าง
มันย่างอุทุมพร
แม่นบ้านย่างอันนี้ละมั้งย่างไอ้แต่จะไปก็ไป
ออกออกมาแต่ทางไหนครับมื้อนี้
อาจอาจจะถึงก้อนนั่นแหละ
มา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 แต่เรียนทางใดมื้อคืน
มาแต่อุบลครับ
อ๋อมาแต่อุบลมื้อนี้ก็สิไปพุ่นเลย ก็เลยแวะมาไหว้แม่
แม่นโอเค
อ่าครับผมเดินทางปลอดภัยได้เด้อ
ครับผม ผมครับ
โชคดีโชคหมานครับผม ครับ ทะเบียนรถไอ้คำมอดครับ เก้าสามเก้าศูนย์ครับผม ไอ้คำมอดเพชรบ้านแพงครับผม เดี๋ยวมาสรุปเลขไอ้คำมอดอีกรอบหนึ่งนะครับเลขไอ้คำมอดเนาะที่เพิ่นมา ศาลแม่ฮันนี่ครับผม เลขปิงปองไอ้คำมอด หนึ่งศูนย์เก้า แล้วก็เจ็ดเจ็ดครับ แล้วก็ของพยุทธเพิ่นจับได้ศูนย์ห้าสามครับผม ลองคิดพิจารณาเบิ่งนะครับเด้องวดวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ดเบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับไอ้คำมอดเพิ่นมาทำการแสดงอยู่แถวไอ้ศรีสะเกษเนาะครับเนาะเพิ่นก็เลยมาไหว้ศาลแม่ฮันนี่เพิ่นมาจากอุบลครับเพิ่นขี่รถผ่านศาลแม่ฮันนี่เพิ่นก็เลย แวะไหว้แม่ฮันนี่ครับผมจังไดงวดนี้เฮาก็มารับโชคไปนำกันกับไอ้คำมอดครับผมมักบ่มักกับพิจารณาเบิ่งเลยครับเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับแม่ฮันนี่เพิ่นก็มอบโชคให้ทุกคนอยู่แล้วนะครับเนาะแต่ว่าสิเป็นตัวใด หรือสิเป็นของผู้ใดอันนี้ก็บ่มีผู้ใดบอกได้นะครับเนาะอ่ะย้ำเลขไอ้คำมอดอีกรอบนึงครับผม หนึ่งศูนย์เก้า แล้วก็ เจ็ดเจ็ด เลขของพอหยุดครับศูนย์ห้าสาม หนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดเจ็ด ศูนย์ห้าสาม ก็ขอให้ทุกคน จงโชคดีคิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคน บ่าวหน่องกัดขอให้ทุกคน ได้รับโชคไปนำกันคือเก่ากับผมขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ